เอานิ้วข้างนี้ดีกว่า เพราะนิ้วข้างนั้นมีอันนี้ โอ้ลองจับห่างๆ อย่าโดนสิครับ อย่าโดน อย่าทำให้หมุนได้ไหม ถ้าไม่ใช้นิ้วโดนทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหมลูก ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมาม่าทำอะไรให้ดูนะคะ ถูหลอดเข้าลูก ถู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  ถูจับ หนูจับมาม่าถูให้ หนูจับหลอดเลยนะ มาถูให้นะ ถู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  โอ้ดูนะ อุ๊ย เดี๋ยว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  เอ๊ะ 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 หม่าม้ามีมายากลหรือเปล่า โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม วูบ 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 เอ๊ะ อ่ะฮะ ทำใช่ไหม นี่ใช่ไหม ไหนดูนะ นี่หม่าม้าไม่ได้แตะเลย หม่าม้าไม่ได้แตะเลย หม่าม้ามีมายากลหรือเปล่า ค่อยๆ ค่อยๆ อ่ะ ไอ้ มันหล่นมาเลยอะ อยู่เฉย ค่อยๆ เบาๆ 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 อ้า อ้า